สวัสดีครับทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะฮะมาเจอกันอีกแล้วนะกับทางร้านของเรานะครับ ทางร้านเราเป็นร้านขายกางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือ สอง ขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือ สอง รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะกางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง จะเป็นงานกระดุมนะฮะยุคหลังๆมาจะเป็นงานกระดุม จะไม่มีงานซิปนะครับกระดุมแต่ละประเทศแต่ละมาตรฐานของผู้ผลิตก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างสมมุติว่ากางเกงตัวนี้นะครับ เอววัดจริงอยู่ที่ สามสิบแปด นะครับ กระดุมเม็ดล่างก็อาจจะมีอยู่ สี่ถึงห้า เม็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่บางบริษัทผู้ผลิตนะครับผมบางประเทศนะฮะก็อาจจะมีอยู่แค่ สี่ถึงสามถึงสามถึงสี่ เม็ดก็มีนะฮะแตกต่างกันออกไป บางประเทศมีถึง หก เม็ดนะครับ มาดูกันเลยนะครับกางเกงตัวนี้นะฮะกางเกงตัวนี้เป็นสีบลูยีนเข้มๆอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเราดูด้านหน้าแล้วเรามาดูด้านหลังกันนะครับ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าด้านหลังจะมีรอยปั้นเฟดมาให้เรียบร้อยนะครับใครที่ชอบในแนวนี้ไม่ควรพลาดนะครับ สวยแบบเซอร์ๆสวยแบบคลาสสิกนะฮะกางเกงตัวนี้ ดับเบิลยู สามสิบแปด แอล สามสิบสอง ขนาดวัดจริง เอว สามสิบแปด ยาวทั้งตัว สี่สิบสาม ปลายขา แปดจุดห้า ราคา หนึ่งพัน กับ ห้าสิบ บาทนะครับทุกคนราคา หนึ่งพัน กับ ห้าสิบ บาท ป้ายจะเป็น ป้ายจะเป็นป้ายประเก็นโทษทีครับป้ายจะเป็นป้ายหนังแท้นะครับกางเกงตัวนี้จะเป็นป้ายหนังแท้ป้าย Red Tab สกรีนสองหน้าเป็นป้ายหนังแท้นะฮะ งานปลายขานะครับทุกคนมาดูงานปลายขากันนะครับงานปลายขาจะเป็นงานปลายขาเย็บแบบ ลูกโซ่นะฮะตัวนี้จะเย็บแบบลูกโซ่นะครับทั้งสองข้างก็จะเหมือนกันนะครับการเย็บแบบลูกโซ่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับว่าการเย็บแบบลูกโซ่โดยส่วนใหญ่แล้วจะมาจากโรงงานอุตสาหกรรมผู้ผลิตเท่านั้นนะครับเพราะว่าจากที่ใช้เย็บแบบลูกโซ่นี้จะมีราคาค่อนข้างจะสูงเดี๋ยวเรามาดูป้าย Red Tab กันป้าย Red Tab จะเป็น Red Tab สองหน้าสกรีนรีวายนะครับผมหรือปั๊มมานะครับอะไรประมาณนี้นะครับป้ายหนังแท้นะครับขนาดตามป้ายหนังแท้ ดับเบิลยู สามสิบแปด แอล สามสิบสอง จะเป็นป้ายหนังแท้นะครับเอามาคุยกันเรื่องเครื่องจักรที่ใช้เย็บแบบลูกโซ่กันนะครับเครื่องจักรที่ใช้แบบลูกเย็บแบบลูกโซ่เนี่ยจะมีราคาค่อนข้างจะสูงโดยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมเท่านั้นจะไม่มีตามชุมชนทั่วไปนะครับมาดูงานภายในกันครับด้านในนะจะสกรีนที่กระเป๋าในด้านซ้ายสกรีนฉลองร้อยปีป้าย Red Tab ป้าย Red Badge ป้ายค้างคาวแดงหรือที่เรียกกันว่าป้าย silver นะจะอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ครบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นป้ายแคร์ต่างๆนะครับอยู่ครบทุกอย่างลูก ลูกค้าท่านไหนสนใจตัวนี้ก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการดูดญาติมิตรทุกท่านนะครับ เราให้บริการด้วยความเต็มใจนะฮะที่ร้านของเรานะครับจะทำงานกันระบบครอบครัวนะก็จะมีลูกและหลานนะครับคอยตอบนะครับผมคอมเมนต์ลูกค้านะครับคอยเป็นแอดมินให้บริการลูกค้าได้สอบถามนะครับ ดูทั้งภายนอกและภายในนะครับครบทุกเฉดสีนะครบทุกอย่างนะที่เรารีวิวให้ดูนะฮะกางเกงตัวนี้นะครับดูภายนอกแล้วมาดูภายในกันนะครับภายในก็ดูสภาพเหมือนใหม่นะครับยังไม่มีรอยขาดนะครับสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะฮะสวยแบบเซอร์ๆท่านไหนสนใจนะครับอย่าลืมติดต่อเข้ามาสอบถามลูกหลานได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการครับ